พี่เปิดประตูยังเปิดประตูยัง ตัวอ้วนตัวใหญ่มากนะครับ สวนยางนะครับบรรยากาศดีมากเลยนะครับพี่เขาเลี้ยงวัวเต็มเลยนะครับ เร็วพี่เร็ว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  เราปล่อยเดินเอามาเลยนะครับ พอพี่พอเยอะแหละเยอะแหละเยอะแหละ พี่ออกข้างนอกเลยครับเยี่ยม ลอดลวดน้ำมาเลยนะครับ สวยๆเลยนะครับ ประตูเขาอยู่ไหนพี่ อ๋อคือไล่ลงน้ำไปเลย เดี๋ยวเป็นไรพี่ค่อยๆลั่นทีหลัง พี่นี่บ้านอะไรนะ
บ้านหนองระฆังจ้ะ
บ้านหนองระฆัง ตำบลหนองระฆังเนาะ
ตำบลหนองระฆัง
อำเภอสนมนะพี่เนาะ
ขนม
ใครที่อยู่แถวอำเภอหนองระฆังนะครับถ้าอยากได้ไข่เป็ดก็ติดต่อหาพี่เขาได้เลยนะครับเพราะว่าลงเยอะนะครับเป็ดสวยไหมสวยไหม
สวยค่ะสวย
สวยมากหรือสวยธรรมดา <laughs> สวยมากนะครับเป็ดสวยจริงๆชุดนี้นะครับ สวยมากนะครับ โอ้ยผมว่า ปล่อยมันเล่นก่อนดีกว่าไหม
เอาลงเดี๋ยวเขาจะลงไปไล่เด้อ
ไม่ใจเย็นพี่ไม่ต้องไล่เดี๋ยวมันเล่นให้มันเล่นให้มันอิ่มน้ำอิ่มอะไรก่อน ท่านใดที่อยู่แถวบ้านหนองระฆังนะครับถ้าเกิดอยากได้ไข่เป็ดนะครับโทรหาพี่เขาเลยพี่เบอร์อะไร 064 981 2869นะครับท่านใดที่อยู่แถวบ้าน หนองระฆังนะครับ ตำบลหนองระฆังอำเภอสนมนะพี่เนาะ นะครับถ้าอยากได้ไข่เป็ดก็ติดต่อหาพี่เขาได้เลยนะครับ พี่อย่าให้มันขึ้นให้มันขึ้นฝั่งนี้ ตอนนี้ผม ลงมาลุยเลยนะครับ อ่ะพี่ยืนฝั่งนู้นเลยเจ้าขึ้นเลยใช่ไหม อ่ะ พอพี่เดินเลยนั่นแหละ โยนอะไรลงน้ำหน่อยพี่โยนอะไรลงน้ำนิดนึงเดี๋ยวก็ ให้มันมาฝั่งนี้ก็ขึ้นเลย พี่อย่าให้มันเดินหน้าทางนู้น ดักหน้าพี่เดินดักหน้าหน่อยดักหน้าหน่อย โอเค เยี่ยมครับ พอแล้วพี่พอแล้วเดี๋ยวขึ้นแล้ว นั่นแหละ บ้านหนองระฆังนะครับ บรรยากาศดีมากเลยนะครับแล้วก็หนองน้ำเหมาะสำหรับเลี้ยงเป็ดดีมากเลยนะครับ แต่พี่เขากลัวเป็ดไม่รู้จักเล้าก็เลยอยากให้เข้าเล้าก่อนนะครับถ้าเป็นผมผมปล่อยเลย <laughs> นี่นะครับไกลพอสมควรนะแกจะให้แบกมาผมบอกก็ไม่เอาหรอก <laughs> สไตล์ผมนี่ชอบขวางแล้วครับ <laughs> ง่ายง่ายกว่าไอพี่แบบนี้ง่ายกว่าไหม แล้วพี่เขาจะให้แบกอะมันหนักอะเป็ด มันตัวใหญ่ เป็ดมันตัวใหญ่มากนะครับพี่น้อง FC ไม่ใช่ใหญ่ธรรมดาชุดนี้สวยมากนะครับ ผมลงคลิปไปก่อนหน้านี้นะครับชุดนี้เป็นชุดที่แบบสวยจริงๆนะครับนี่นะครับวิธีการไล่เป็ดให้มันเข้าเล้านะครับเนี่ยเห็นป่ะเดี๋ยวก็เข้าแล้วนะครับ แต่เสียอย่างเดียวพี่เขาทำประตูเล็กไปนิดเดียวนะครับ นี่นะครับกำลังเข้าแล้วเห็นป่ะพอเข้าไปตัวสองตัวก็เริ่มตามกันแล้ว นี่นะฮะเข้าแล้วนะครับ ท่านใดที่อยู่แถวหนองระฆังนะครับถ้าเกิดอยากได้ไข่เป็ดโทรหาพี่เขาเลยพี่ขอเบอร์อีกรอบ 064 981 2869นะครับติดต่อพี่เขาได้เลยนะครับบ้านหนองระฆังนะครับตำบลหนองระฆังนะครับ นี่ตอนนี้แล้วก็ เข้าเรียบร้อยนะครับ ก็รอให้เป็ดพักฟื้นหน่อยเพราะว่า เขากำลังเปียกนะครับทางขึ้นเปียกเละตุ้มเป๊ะเลยนะครับ <laughs> มันตัวใหญ่ด้วยนะพี่ นี่นะครับ อยู่นี่อีกสองตัวกำลังเดินมา โอ้เละเลยเปียกเลย แต่ต้องกูฟางหน่อยเด้อ ถ้าเป็นไปได้ให้มันนั่นก่อนให้มันแห้งก่อนค่อยค่อยเข้าเล้าจะสวยมากเลย นี่นะครับ ตอนนี้เราก็ส่งเสร็จเรียบร้อยนะครับ ยังกำลังมาพี่กำลังมาอยู่ตรงนี้แหละเดี๋ยวก็ไม่แตกฝูงไม่ต้องห่วง รับรองไม่แตกฝูง เข้ามาดูทั้งสองมาเข้ามาดูเปลี่ยนทั้งสอง เป็นไงบ้างถูกใจไหม ขนเลื่อมมันเงาดีใช่ไหมพี่
สวยสวย
สวยใช่ไหม
สวยสมบูรณ์
ครับ ไม่สมบูรณ์ได้ไงเพราะจับดูแล้วเว้ยหนักมาก
สมบูรณ์เต็มที่
มันหนักจริงๆนะครับพี่น้อง FC ไม่ใช่ผมพูดเล่นนะเพราะว่าชุดนี้เราใส่15นี้ทับกันตายแน่นอนนะครับเราพลาดไปนิดนึงคือมันตัวใหญ่นะครับ ใส่ทั้ง12 13จะพอดีมันใหญ่มาก นี่นะครับ ตัวใหญ่มากนะครับ ตัวใหญ่จริง ๆ นะครับ ยังไงก็อย่าลืมฝากที่บ้านหนองระฆังนะครับตำบลหนองระฆังอำเภอ สนมจังหวัดสุรินทร์นะฝากที่นี่ไว้ด้วยนะครับ ยังไงก็คลิปนี้ทำไว้ปานี้ไปให้แล้วครับพี่น้อง FC อย่าลืม คอมเมนต์กันเข้ามาว่าดูผมอยู่ที่ไหนนะครับ ไปแล้วครับทุกท่านสวัสดีครับ สวัสดีครับ